กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่ 9 เตือนชาวประมงระมัดระวังคลื่นลมแรงในทะเลอันดามันและอ่าวไทยส่งผลกระทบยาวถึง 2 มิถุนายนนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนางสาวชมภารีชมพูรัตน์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาลงนามในประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 9 ลงวันที่ 30 พฤษภาคม 65 เรื่องคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันมีผลกระทบจนถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2565 มีเนื้อหาระบุว่ามรสุมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงโดยบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองโดยเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2565 ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ